สบายดี มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
โดด
นี่ก็ได้ทอดกระดูกหมูพี่น้อง ขาดบ่ได้กะแจ่วเฮานี่แหละ แจ่วเฮาแซ่บ ตำเองแซ่บเอง แซ่บจนแบ่งไปกินนะ
ที่เขาไงป้า
แบ่งไปกินที่ทำงาน
เขาไงป้า ปูหาปลา เอา คนที่ไม่ใช่หุ่นยนต์ ใช่ปะ
แซ่บคักว่ะ ดูอ่อนของแท้เนอะ
ต้องเอากระดูกแก้วมา เอากระดูกแก้ว จับมา จะกินนม
เลยไปเบิ่งที่จะได้บ่อ้อมนะ เอายังกินนะ
เก่งตัวนี้
นี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อ กินแล้วก็ไปแบบไปมัน ทำงาน มีหน้าที่การงาน ทำงานที่เรารัก อยู่แบบนี้มาเกือบ 20 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย 20 ปีแล้วแหละเกือบ มีอันนี้ก็พอเอาเข้าลงนะ จ้ำแจ่วจ้ำตุ๊บไปเนี่ย เอาพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ ทั้งแอปแดงแอปเขียว ยังบ่ผ่านสักแอป ผ่านแต่ยายกระทะ ยายกระทะผ่านนะพี่น้อง เราขี้โกงเลยผ่าน
มันคือแดงอีเลยครับ ขี้โกง
เอาพี่น้อง ไปละ ได้เวลาไปทำงานพี่น้องเอ้ย